คุณโบคะฉันขอโทษที่ทำให้คุณอารมณ์เสีย แต่เมื่อกี้คุณก็ได้ตบหน้าฉันไปแล้ว ด่าฉันไปแล้วต่อไปคุณก็อย่าโกรธฉันเลยนะคะ
โบ นี่มันจะเกินไปแล้วนะ
ที่ฉันมาในวันนี้ ฉันมีเรื่องอยากคุยกับคุณอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง รบกวนคุณช่วยเซ็นใบหย่าที่วางอยู่บนโต๊ะนี้ให้ฉันด้วย และเรื่องที่สอง ฉันจะไม่ยอมรับ สิ่งที่ฉันไม่ได้ทำ ต้องแบบนี้สิ ถึงเรียกว่าฉันได้ตบจริงๆ
นี่มันจะบ้าไปแล้ว ผมไม่เชื่อแล้วคุณจะทำถึงขนาดนี้ได้
ใช่สิ คุณมันไม่เคยเชื่อฉันอยู่แล้ว เพราะว่าคุณ เอาแต่เชื่อผู้หญิงคนนี้
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นเลขาใหม่ของคุณส่งค่ะ เขาอยู่บ้านไหมคะ
อ๋อไม่อยู่จ้ะพอดีว่าเขาส่งลูกไปโรงเรียนอ่ะเดี๋ยวก็คงกลับมาแล้ว
เมียคุณส่งขี้เหร่ขนาดนี้ แบบนี้ฉันก็มีโอกาสแล้วสิ
อ่ะ เชิญเข้ามารอในบ้านกันสิ
ค่ะ
นั่งที่โซฟาเลยนะ
ค่ะ
สักแป๊บก็คงกลับมาแล้วล่ะ
นี่เป็นเครื่องสำอางที่คุณส่งสั่งให้ฉันเอามาให้ สงสัยเขาต้องซื้อให้คุณแน่ๆเลยค่ะ
เขารู้ได้ไงเนี่ยว่าฉันกำลังอยากได้เครื่องสำอางอยู่พอดีเลย
โบ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ คุณมาแกะใช้ของขวัญที่ผมจะเตรียมให้กับลูกค้าทำไม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ก็วันก่อนเลขาของคุณเป็นคนเอาถุงนี้มาให้ฉัน เขาบอกว่าเป็นเครื่องสำอางที่คุณซื้อให้ฉันนี่คะ
ได้ถามเขาไปแล้ว เขาบอกได้ย้ำกับคุณชัดเจนแล้วว่าของชิ้นนี้คือของที่ผมจะเตรียมให้กับลูกค้า
ไม่จริงนะคะ เขาพูดไม่จริงอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดเลยนะคะ
ถ้าคุณอยากได้ทำไมคุณไม่บอกผม ผมซื้อให้คุณเองก็ได้ คุณมาทำแบบนี้ ผมไม่ชอบ
น้ำค่ะคุณส้ง
ครั้งนี้ต้องยกความดีความชอบให้คุณเลยนะครับ เพราะคุณแท้ๆลูกค้าถึงยอมเซ็นสัญญาให้เราได้ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ
มันเป็นหน้าที่ของฉันค่ะ เออ คุณส้งคะว่าแต่คุณส้งมีพี่ชายด้วยเหรอคะ
ไม่มีนี่
แล้วผู้ชายที่อยู่บ้านคุณส้งเมื่อวันก่อนเป็นใครคะ พอดีว่าวันก่อนฉันไปคุยงานแถวนู้นก็เลยแวะไปหาคุณโบฉันเห็นคุณโบอยู่กับผู้ชายค่ะ
อะไรนะหน้าตามเป็นยังไง ไหนลองเล่ามาให้ฉันฟังสิ
เออ ชายคนนั้นนะคะตัวสูงสูงหล่อกว่าบอสนิดนึง แล้วก็แบบ อยู่จับมือกันสนิทสนมกันมากเลยค่ะ
ตอนผมไม่อยู่บ้าน คุณกล้าพาชู้เข้ามาบ้านงั้นเหรอ
ชู้อะไรของคุณคะ
เลขาผมบอกว่าวันก่อนเข้ามาที่บ้านเขาเห็นคุณอยู่กับผู้ชาย มันเป็นใครบอกมาเดี๋ยวนี้
เลขาของคุณอีกแล้วเหรอ เวลาเขาพูดอะไรทำไมคุณต้องเชื่อเขาทุกเรื่องด้วย แล้วเวลาที่ฉันพูดบ้าง ทำไมคุณไม่เคยเชื่อฉันเลย ฉันเป็นภรรยาของคุณนะ ทำไมอ่ะ คุณไม่เคยเชื่อใจฉันบ้างเลยเหรอ
คุณพูดมาแบบนี้จะหาว่าเลขาผมพูดโกหกงั้นเหรอ เขาจะทำอย่างนั้นทำไม คุณอย่าหาเรื่องเขาเพื่อมาปกปิดความผิดของคุณเลย
ถ้าคุณจะเชื่ออย่างนั้นก็แล้วแต่คุณก็แล้วกัน คุณดูนี่ซะ คุณจะได้รู้ ว่าท่าแท้ของผู้หญิงคนนี้มันเป็นยังไง
นี่คุณทำแบบนี้ทำไมฮะ
คือฉัน
โบ ที่ผ่านมาผมผิดเองที่หูเบาไปฟังผู้หญิงอย่างเขา เออ คุณไม่ต้องหย่ากับผมได้ไหม อย่าไปจากผมเลยนะครับ ผมรู้ตัวว่าผมไม่ดีพอ ที่จะแยกแยะอะไรถูกผิดได้ แต่นี่คุณจะเอาเหตุผลแค่นี้มาตัดสินผม ผมว่ามันไม่แฟร์นะครับ
ฉันคิดดีแล้วล่ะ และฉันยืนยันว่าจะหย่ากับคุณ เพราะว่าความรู้สึกดีๆที่มันเสียไป มันไม่มีวันกลับมาดีได้หรอกนะ
โบ ผมขอโทษ คุณใจเย็นๆนะ
ฉันผิดหวังในตัวคุณจริงๆเลย ที่คุณไม่เคยจะเชื่อฉันเลย ที่ผ่านมาที่คุณไม่ฟังฉัน คุณรู้ไหมว่าฉันน้อยใจและเสียใจมากแค่ไหน ฉันได้แต่ภาวนา และหวังว่าคุณจะเชื่อฉัน แต่สุดท้ายแล้ว คุณก็ไปเชื่อแต่ผู้หญิงคนนี้
เออคือ
พอได้แล้ว เซ็นใบหย่าให้ฉันซะ หรือถ้าคุณไม่ยอมเซ็น เจอกันที่ชั้นศาลแล้วกัน
โบ
เออคุณก้องคะ
ปล่อยอย่ามายุ่งกับผมโบครับโบ